สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันนะ ทัดนะครับ ผมนะครับทัด วันนี้อาจจะพูดเสียงเบาไปหน่อยนะครับ เนื่องจากมันมืดแล้ว ยังใหม่นะแล้วจะมาสอนวิธีการโหลดนะครับ 1.7.2 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เว็บไปด้านล่างคลิปนะครับด้านใต้คลิปนะครับ แรกๆครับเข้า Google ไปพิมพ์ว่า มานะ หรือทำตามหรือจะไม่เอาเว็บหรือทำตามไปเลยได้ครับ ทำตามไปเลยครับตามคลิปนี้ครับ นะครับ 1.7.2ไม่ใช่ เนี่ยใช่ครับดูผมดูผิด 7.2 นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดเสร็จ แล้วอันดับต่อไปคือ เข้าอันแรกนะครับ มาเลย หน้าตาคล้ายเนี่ย นี่ อย่างนี้เลย เรามาเสร็จ นี่ผมจะแล้วก็มาแล้ว แล้วเราก็กดที่นี้นะครับ นี่ผมจะเน้นให้ดู กดไม่ได้ อ่ะ นะครับอันนี้นะครับ ดูครับอันนี้ครับ ใช่ไหม นี่ครับอันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่คลิกเข้าไป ปุ๊บ กรุณารอเราก็รอไปนะแล้ว เรามันเขียนกรุณารอเราก็รอไปนะครับแต่ของบางคนมันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รอไปแล้วกดข้ามไปเลย รอ แล้วเราก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย น่าจะพังนะ รอสักครู่นะครับ เนื่องจากมันช้าไปหน่อย นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับ นี่โอ เค นี่ครับดาวน์โหลดอะไรเนี่ยกดไปปุ๊บ นี่ครับมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ มันเริ่มมาโหลดตรงนี้เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะ ได้ นะครับ เมื่อโหลดเสร็จเราจะได้ตัวนี้ แล้วแต่ คนนะมันจะขึ้นไว้ในไหน ผมใช้สีแล้วผมก็วางอยู่นี่ นะครับ1.7.2มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย เอาเดี๋ยวครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ครับตามนี้เลย มันรออะไรอย่าเพิ่ง ขึ้นนะครับ มันอยู่ไหนนะ มันขึ้นให้เองครับ ขึ้นเองแล้วกดนี่ไปปุ๊บ มันจะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วกดต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไปแล้วกดเริ่ม มันก็จะดาวน์โหลดให้ ปุ๊บเมื่อโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หน้าตานี้ สองอันนะครับ แล้วกดเข้า SP นะครับ SP เท่านั้นนะครับ SP แล้วผมจะให้เซิร์ฟไว้อยู่สองเซิร์ฟนะครับ สองเซิร์ฟ แล้วแต่บางทีของผมบางที แต่ของผมบางทีเกมเข้าได้บ้างเข้าไม่ได้บ้าง ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างครับ ด้านล่างเลย คอมเมนต์ด้านล่างครับ รอมันโหลดสักครู่ แต่พอดีคอมบ้านผมช้าหน่อย นี่ครับกดโอเค โอเคอย่างเดียวนะครับ อย่าไปกดอะไรมั่วซั่วนะครับ มันจะไม่เป็นตามขั้นตอน ก็พิมพ์ไปชื่อเรา หนึ่งก็คือตาโฟน UUU นี่ไม่ได้ บางทีเกมมันก็เล่นไม่ได้ แต่ ของทุกคน น่าจะเป็นแค่ของผม มา หลุดเหรอ เนี่ยกดเพย์เลย แล้วเราก็รอสักครู่ครับมันจะมีหลอดขึ้นตรงนี้นะครับ รอตรงที่เมาส์ผมชี้เลยเนี่ยมันจะลดสุดปุ๊บมันหายไป แล้วก็รอสักครู่มันจะขึ้นในตรงนี้ ประมาณนี้พอดีพอดีนี่ ก็รอมันแป๊บนึง เราไม่ขยายก็ได้นะครับคุณก็อาจจะไม่ขยายคน นะครับเซิร์ฟนี้นะ เป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับแนวสร้างบ้านนะ แล้วก็เล่นเซิร์ฟ ผมจะให้สองเซิร์ฟ ผมจะให้สองเซิร์ฟนะครับ ไว้ด้านล่าง อีกเซิร์ฟหนึ่งเป็นมินิเกมไว้ให้เล่นเกมอะไรอย่างเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยนี้เป็นแนวสร้างบ้านนะ ล็อกอินก็ แบบนะ เราจะเข้าให้ ยังกดเข้าไปปุ๊บเวลามันจะขึ้นตรงนี้ครับ ชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ ช่างเถอะผมไม่ล็อกอินให้ดูกัน นี่อะไรก็แล้วแต่แล้วกดล็อกอินไป ผมเข้าตัวให้ดูนะ เข้าดูใหม่ครับ นี่ครับ TTG ก็ได้ครับ ตัวนี้มันก็เนี่ยแล้ว บางครับ มีปัญหานิดหน่อย ก็เข้าตามที่ผมบอกนี้นะครับ อีกประมาณ อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ โอเคได้ มาครับ เราก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ไปจุดเดิมเลย แล้วแต่คนนะ คุณชื่ออะไรคุณใส่ชื่อนั้นไปหรือว่าจะเอาชื่ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือการีนาผม ถ้าจะขอไม่ก็ขอได้นะครับ ตรงนี้เลยทัสซ่านะ ผมชื่อทัสซ่า เนี่ยรูปคุณอัพโหลด นี่ครับชื่อนี้นะครับตามนี้เลย นี่ครับวันโลโล ผมจะให้ชื่อนี่ไว้ด้านล่างกันนะ กด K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  กด play ครับ play play football ผมเข้าเยอะเกินแล้วใส่ไปอะไรก็ได้ O O O อ่ะ O O P ปุ๊บไม่ได้แล้วก็ออกไป แล้วก็นี่ T P P อ่ะล็อกอินได้ครับ เวลาเราไปตอนแรกมันจะให้เราสมัครก่อนนะครับ มันก็แหลกผมครับเซิร์ฟเดิมเลยครับเนี่ยแต่ผมจะให้เซิร์ฟด้านล่าง เซิร์ฟนี้ผมไม่รู้จักอะไรครับเพื่อนมาแนะนำมา เพื่อนนะเพื่อนแนะนำมา ปึ๊บ ชื่อนี้วนใช้แล้วครับ แล้วนะสกรีนเนี่ยเอาทีนี้ ก็น่าล็อกอินเซิร์ฟของเขา คุณก็ล็อกอินอะไรไปก็ได้ไม่ใช่ปุ๊บ คุณพิมพ์ไป LOGIN สมมติคุณรหัส1 2 3 4 5อันนี้เหมือนกันล็อกอินใหม่มา เข้าไปแบบพิมพ์ละ ตุ๊กแก อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าชื่อนี้ไม่คนใช้แล้ว ผมไม่ชอบนะ มันก็ มั่วๆไปเลยกัน มั่วๆไป มันก็ได้นะ แล้วแต่ คอมคุณผู้ชมน่าจะแรงกว่าคอมผม คอมผมมันยังไม่แรงง่าย ยังไม่แรงเท่าที่ควร มันคือเจ้ากิ้ง ก็จบคลิปนะครับเลยแป๊บนึง ได้ละโอเคแล้วเราเต็มเช่นเดิมนะครับ จะไปกดอะไรพวกนี้นะ แล้วหลังคนชอบเชิญนี่เหมือนเดิมนะก็ร่วมเซิร์ฟ ตรงนี้ไม่ใครชื่อเกียนแบบผมนะครับ โอเค ชื่อดูสกรีนนะ จะล็อกอินก็เข้าไป สมมุติอันนี้ไม่รู้ว่าใครใช้เลยนะเอา แล้วพิมพ์ไปว่า LOIN เอ้ย G เลย แล้วหมดเวลาล็อกอินผมก็ไม่ล็อกอินดูนะ แล้วเราจะมีเซิร์ฟหนึ่งนี่นะ ผมจะไปก็ของเพื่อนผมมา แล้วผมไปให้มา ไหนวะ นี่ครับ แล้วนะก็ เอามาที่สูตรอีกสูตรนึงนะ ลบมาให้หมดเลย ถ้าเราก๊อปมาเสร็จแล้วเรากด Ctrl ค้างแล้วกด V เรื่องนี้ปุ๊บนะ อ่ะ เสร็จแล้วแล้วกด Ctrl แล้ว กด Ctrl ค้างนะครับแล้วกด V เอาจะ Enter ไม่ใช่ Enter ปุ๊บมันจะเข้าเกมได้เลย แล้วเซิร์ฟนี้ก็น่าเล่นมากครับ เวลาจะสมัครครับก็พิมพ์ทับ R ครับเสร็จก็ REGINAISTER ครับแล้วใส่รหัสไปแล้วต่อไป รหัสอะไรก็ได้ครับ รหัสอะไรก็ได้รหัสอะไรก็ได้นะครับถ้าต้องการ6นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับล็อกอินปุ๊บมีเวลาล็อกอิน อุ๊ยเอาใหม่ วันนี้ผมพิมพ์ช้าไปหน่อย นะครับ ISTE อ่ะ ตัดตัวหมดเวลาเข้าสู่ระบบกันนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวองค์บอกว่าโอ้หรือเปล่าเข้าไม่ได้ก็พูดอะไรอย่างนี้ ไม่จะเข้าดูจริง แต่มันช้าไปหน่อย นะครับใครจะขอไปเรียนช่วยก็ได้นะ มันก็เก่งครับ นะครับเก่งใช้ได้เลย มันก็เป็นเพื่อนผมครับมันก็ลงคลิปนะ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรครับ นะครับท่านผู้ชมอาจจะเน็ตแรง อะไรความแรง ครับผมอะไรพวกนี้ REGISTER ใส่ไปปุ๊บ 1 2 3 4 5 6ครับเชื่อครับ เรียบร้อยครับล็อกอินเรียบร้อยแล้ว หมดเวลาครับ นี่มาแล้วจะจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและขอขอบคุณที่ได้รับชมคลิปนี้ แล้วฝากกดติดตามด้านล่างครับใครดูแล้วก็ถูกใจผมด้วยถูกใจกดติดตาม คอยดูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ